สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆ
ับ
Dailynews Online ทุกคนด้วยนะครับ ผมตัวแทนจังหวัดนนทบุรีครับผม
ผม แป๊บนึงมันต้องบอกชื่อก่อนวะ
ปอนจากนนทบุรี
เออผมปอนเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
MUT เอาต้องเอา UT ไหม
อ่า
เอาค่ะ
เอามา
เอาค่ะเอาใหม่นะคะ
อย่างนี้นั้นเลย
เอาใหม่เอาใหม่
MUT เลยอะ
พูดชื่อเต็มเลย
เอาโอเคเอาแบบ
01
มิสเตอร์ยูนิเวิร์ส
มิสเตอร์ยูนิเวิร์ส
แล้วปอนนนทบุรีก็พอ
โอเค
มิสเตอร์ยูนิเวิร์สเลย
เอาเลยค่ะ
ต่อไปเลยครับ
สวัสดีครับแฟนๆ Dailynews Online ด้วยนะครับ ของผม MUT ปอน นนทบุรีครับผม
สวัสดีครับผมมิกนะครับ MUT 01นะครับกรุงเทพมหานคร
เอ๊ะ
เออเออเออ
วันนี้ จริงๆหลายๆคนจะคุ้นชินกับการเป็น Miss Universe แต่อันนี้คือ Mr. Universe หลายคนอาจไม่รู้มันคืออะไรเหรอคะ
มิสเตอร์ยูนิเวิร์สก็คือมิสเตอร์ที่เป็นมิสเตอร์สุภาพบุรุษนะครับผมที่มีสุภาพบุรุษแห่งจักรวาลนะครับ
เฮ้ย
ใช่
อันนี้คือที่มาของเขา
ใช่ครับ
จริงๆถามถึงปอนว่าปอนมาสมัครได้ยังไงคะอันนี้
ก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีที่เห็นความสามารถเล็กๆน้อยๆของผมอะเขาก็เลยจับผมมาเป็นตัวแทนของนนทบุรีครับ
แล้วสิ่งที่เราต้อง present อะไรบ้างเอ่ย
สิ่งที่ผมต้อง present นะครับผม มีความสามารถที่ คงบอกไฟหรือว่า เต้นร้องเพลงอะไรอย่างนี้เขาเห็นความสามารถและความตั้งใจของเราเขาเลย หยิบผมมาเป็นตัวแทนของนนทบุรีครับ
อย่างทางนู้นล่ะคะ
ครับสำหรับผมนะครับก็ได้เป็นตัวแทนของกรุงเทพนะครับก็เช่นกันครับก็ทางพี่จิ๊บพี่ทีนะครับขอบคุณที่มอบโอกาสนะครับ
อืม
ให้ ผมได้มารับสายสะพายของกรุงเทพนะครับก็หน้าที่ของผมครับก็จะเป็นตัวแทนของกรุงเทพนะครับโปรโมตตัวเองเป็นสื่อแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับของจังหวัดกรุงเทพครับ
อย่างกรุงเทพมันมีความหลากหลายเยอะเนาะจริงๆเราต้อง present อะไรบ้างเอ่ย
ใช่ครับสำหรับผมครับก็หลักๆก็ present ด้านวัฒนธรรมนะครับว่าคนกรุงเทพครับวัฒนธรรมเขาเป็นยังไงครับแล้วก็ อย่างที่สองครับ present สถานที่ท่องเที่ยวครับว่า อย่างที่เรารู้กันนะครับว่ากรุงเทพครับมีสถานที่ท่องเที่ยวก็คือวัฒนธรรม ทางประวัติศาสตร์แล้วก็ประเพณีของประเทศไทยครับ
อืม
อย่างถ้าเป็นส่วนตัวล่ะคะเราชอบไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษในกรุงเทพ
สำหรับผมนะครับส่วนตัวก็คือข้าวสารนะครับ <laughs> อย่างที่เรารู้กันนะครับว่า
เฮ้ย
ต่างประเทศชอบข้าวสารมากผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบไปข้าวสารมากมันได้วัฒนธรรมหลายๆอย่างนะครับทั้งด้านภาษาการใช้ชีวิต
อืม
ความเป็น ของแต่ละต่างชาตินะครับว่าเขามีวัฒนธรรมยังไงในการไปเที่ยวกันการพูดคุยการทักทายหรือแม้กระทั่ง step dance
ไอ
<laughs> ผมชอบมากเลยผมจะไปนั่งดูว่าเขาจะมี
อืม
step dance ที่ไม่เหมือนกันครับผมมองว่ามันน่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบว่า คนต่างชาติชอบมาเลยนะผมว่าน่าจะเป็นจุดขาย อย่างหนึ่งครับ
เออ
เออเราเต้นได้ไหมแดนให้ดูหน่อยได้ไหม
เออเต้นต้องโชว์นิดนึง
อ่ะต้องโชว์ step
ต้องโชว์แล้วบอก
<laughs> ไม่ต้องยืนไม่ต้องยืนนะเอา
อ่ะมาตีมา
ทดสอบ
สามสองหนึ่งปุ๊บ
เออ
<laughs> อย่างนี้เหรออืม
เอาต้องไปดูต้องไปดูนะครับ
เขาเต้นแบบนี้เหรอ
ครับ
อย่างปอนล่ะค่ะนนทบุรีก็เป็นขึ้นชื่อเนาะ
ของผม
มีสิ่งสำคัญเยอะแยะเลยสำหรับเราไปไหนที่เป็นพิเศษบ้างถ้าอยากแนะนำ
ใช่ครับ ของผมนะฮะสถานที่ท่องเที่ยวของผมชอบไปท่าน้ำนนท์นะครับเป็นสถานที่ที่มีทั้งของกินและสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยเป็นจุดศูนย์กลางของการที่จะเดินทางไปสถานที่ต่างๆได้เลยฮะไม่ว่าจะเป็นทางเรือก็ได้หรือว่าทางถนนที่เราขับรถกันไปเองได้สะดวกสบายดีฮะต้องไปท่าน้ำนนท์ก่อนฮะอืม
อืมอย่างถ้าสมมติพูดถึงความอยากไปอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าให้เราแนะนำสมมติให้กรุงเทพแนะนำนนทบุรีอยากจะพาคนเนี้ยไปเที่ยวที่ไหนแล้วเราอยากจะพาเขาไปเที่ยวที่ไหนในนนทบุรี
อืม
ไม่งงเนาะ
ไม่งงครับ
อืม
<laughs> โอเคค่ะ
สำหรับผมนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ข้าวสารเหมือนเดิม <laughs> หรืออยากไปวัดดี
อืม
ปกติเราชอบเที่ยวยังไงดีกว่าถ้าถามไลฟ์สไตล์เพราะเดี๋ยวนี้มัน
ของผม
new normal ใช่ไหมไลฟ์สไตล์แต่ละแบบว่า gen มันไม่เหมือนกัน
อืม
ลองถามก่อนว่านนท์อยากไปที่ไหนครับ
ของผมชอบสถานที่เรียบๆง่ายๆฮะ
เรียบๆง่ายๆชิลๆใช่ไหมแนะนำวัด
ชิลๆอย่างเงี้ย
วัดพระแก้วอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าวัดพระแก้วเป็นสถานที่มรดกวัฒนธรรมของประเทศไทยนะครับ
อืม
ก็หลายคนกันนะครับถ้าเกิดอยากไปก็ลองไปได้นะแต่คนจีนจะเยอะหน่อย <laughs> ครับ
แล้วอย่างเราล่ะคะ
ครับและอย่างนนท์
ของผมก็อย่างที่ผมบอกนะฮะท่าน้ำนนท์เนี่ยแหละ เป็นสถานที่มีของกินมากมาย
ครับ
ให้พี่ไปกินได้ไปกินกับผมก็ได้ไปวันนี้เลยตอนนี้เลยก็ได้นะฮะ
ได้หิวพอดีเลย
อืม เออ ครับแล้วก็มันเป็นสถานที่ที่สะดวกฮะ
<laughs> ครับ
ไม่ว่าจะไปสถานที่ไหนเราต้องมาอยู่ที่ ไปท่าน้ำนนท์ก่อน
ครับ
เดินทางเรือหรือว่าทางถนนก็สบายดีฮะมันเดินทางได้สะดวกสบายดีต้องไปทางนี้อะ
ครับ
อืม
เหมือนว่าจะไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอย่างนี้ก็ต้องมาที่ท่าน้ำนนท์นะไปง่ายดีฮะไม่ว่าจะไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอืม
ครับผม
อย่างนี้เราจะต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมยังไงในการไปแนะนำคนอื่นไหมคะ
ก็สำหรับผมนะครับก็เริ่ม จากเอาตัวเองนะครับเป็นประชาสัมพันธ์ก่อนเนาะออกไปโปรโมทก็เราได้ประกวดกันเสร็จสิ้นแล้วเนาะ
อืม
อืม
ในเวทีใหญ่จัดที่ ไนท์ซาฟารีเชียงใหม่ครับก็ไป final walk กันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับครับผมก็เดี๋ยวก็จะมีเพื่อนๆเนาะค่อยๆมาทยอยกันให้สื่อสัมภาษณ์นะครับ
อืม
ผมก็สองคนก็เป็นตัวแทนของจังหวัด
อืม
นนทบุรีและกรุงเทพครับมาให้สัมภาษณ์กับพี่สื่อมวลชนครับ
นนทบุรี
อืมอย่างเราล่ะค่ะต้องพร้อมขนาดไหนคะหมายถึงว่าในการออกไปเป็นแนะนำวัฒนธรรมของเรากับคนอื่นอีก
ครับก็อย่างพี่ที่เขาบอกนะครับว่าต้อง จากเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนนะสถานที่ท่องเที่ยวง่ายๆใกล้ๆกับนักเรียนทุกๆคนที่เราสามารถไป present ได้ครับเริ่มจากที่ตัวเราแล้วก็ไปนักเรียนแล้วก็ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆครับผม
คาดหวังยังไงบ้างคะในการแนะนำกับคนอื่น
สำหรับผมนะครับก็อยากโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวเนาะที่แบบว่า คนต่างชาติผมอยากให้คนต่างชาติดีกว่าเพราะว่าเหมือนที่เขายังไม่รู้ที่เที่ยวในกรุงเทพหรือว่านนทบุรีซึ่งแน่นอนแหละว่ามันจะมีที่ท่องเที่ยวอีกหลายอย่างที่ไม่ใช่ข้าวสารหรือว่าวัดพระแก้วใช่
อืม อืม
อย่างเช่นแบบว่าวัดอรุณนะครับผมก็ว่าไปก็เป็นหนึ่งสถานที่ที่สวยงามมากนะครับใช่
ตอนแล้วจ้ะ
ครับ อืม ผม ก็ไม่รู้ว่าจะ ทำยังไงดีก็ตามพี่แล้วกันเออ
<laughs>
<laughs> ดีค่ะ
ของพี่ก็ดี
ได้ค่ะ
เอ้ย
เหมือนกันไง
เยี่ยมเยี่ยม
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวให้ฝากนิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดจะติดตามข่าวสารของกองประกวดเราหรือว่าติดตามตัวเราได้ที่ไหนบ้าง
ฝากติดตามข่าวสารของผมได้ทาง Facebook IG ได้นะครับ IG Instagram ของผม pond_aphilap ครับผม
ครับสำหรับผมนะครับมิกนะครับก็ติดตาม
อืม
ผมได้ที่ ARMIN หวานตาหลาครับครับแล้วก็ติดตามได้ในแบบมิสเตอร์ยูนิเวิร์สเพจใหญ่เนาะใช่ครับมิสเตอร์ยูนิเวิร์ส2020เลยครับ
อืม
ใช่ครับ
ใช่ Mr. Universe Thailand 2020 ครับ
เข้าไปใน Facebook แล้วครับก็จะเจอเลยเพจใหญ่ของเรา
อืม
อืมได้เลยค่ะโอเค ฝากด้วยนะคะมิสเตอร์
ครับฝากด้วยนะคร
ฝากด้วยนะครับขอบคุณ
ยูนิเวิร์
ับขอบคุณมากครับ
มากครับ
ส